ถึงทำพรือ ตอนเดียวรำกลองยาวแก้ว โอ้ รำกลอง รำกลองยาวกันไปเลย แต่กลองยาวแก้วนะ ไอ้หนุกต้องโห่ก่อน ตัวว่าเขาตีเครื่องกันได้ โอ้ นั่นต้องโห่ก่อน โอ้ ต้องโห่ก่อน ถ้าไม่โห่ตีเครื่องมาได้ไหม โห่ทีแก้ว โห่ที โห่ที โห่ทีแก้ว โห่ที โห่ที โอ้ แม่โห่กลองยาวด้วยเปรต ไม่ใช่โห่พันนั้น แล้วกูทำพรือรู้ เห็นว่าไอ้กู ตั้งไอ้โห่กลองยาวเสียงลอย เสียงเหลี่ยมชุบมันหยดขี้แก้วนะ ใครต้องให้มาจัดมือคีย์บอร์ดไง โห เออ ถ้าแกป้อม โอ้ ป้อม มันเสียงดีเพลเลย โลบหรือมึงเล่นหนังเดียว แต่ป้อมมากินขี้ยาง อันเราแต่เสียงเลยเฮ็ดใช่ไหม แรง เอาตีมาจัด โตไม่แกกันคืนนี้ โอ้ย วิ่งเลย อัดซีดีคืนนี้ วิ่งเลย ขอเลยเสียงเหลี่ยมชุบมันหยดขี้ก็แล้ว มึงเลย <laughs> หน้าโรงตายเอาปลอมๆ เลยนะ ตีเลย อย่าตีเลย ตีเลย ตีเลย สามป่ายวังเวงกันตรงนั้น ตีเลย อย่าตีเลย กว่าหน้ามาหมดตั้งปลิวตรงนั้นเลย กองมาแล้วแก้ว กองมา กองมา จับว่าหัวแม่ตีนเริ่มดิกได้กันแล้วนั้น ทีมงานกับเจ้าภาพกับคนแรงแล้ว ยกขึ้นมารำกลองยาวหน้าโรงหนังเลย ป้ากลิ่นหรือป้าจินเราครับ นำทีมมาเลย ทีมเลยครับ น้าโซ่ มากันเลยหมด น้าทอง น้าแก้ว มากันหมดเลยครับ เชิญครับ เฮ้ย รำกันได้บายใจครับ รูปหล่อทีมนี้รำหน้ากลองยาว อันเนอรำหน้าเรือปลาทุกปีครับ ชัดเจนเลย เราชาวควนนาแคยกขึ้นรำกลองยาวเป็นรอบวงกลมเลย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ ลองแลทีแก้ว รำแลที กูรำไม่เป็น ลองแลที ว่ากูรำไม่เป็น ลองแลที ไอ้ไรมันชื่อสิงโตแกเอาไม่รู้ ไอ้รำพร้อมมันต้องคนเอา กรื้อ เอาอย่ากรื้อน้ำลาย เฮ้ยจ้ะ เอา งามเจ้า เฮ้ย ร้อย ร้อย เอ้ย นั่นแหละ เฮ้ยยะ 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 ได้มาแต่ไหนทอง วิชาหนังเสือสามดาว อ๋อ ไปพร้อมมัน เอา กลองยาวเคลื่อนขบวน สต๊อป